ครัวเนาะครับในการต้อนรับ กับสู่ทางพี่น้องเฮาและก็ในการต้อนรับทีมงานโฆษก อวยพรครับได้กินข้าวกินน้ำกับพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ครับวันนี้การแสดงทำหน้าที่โฆษกอวยพร ครับโฆษกอวยพรแบบประยุกต์ครับจากทีมงาน โฆษกบ่าวอุบลครับ ใส่หน้ากากใส่กันเนาะ <laughs> ใส่หน้ากากใส่กันมันเลยจำกันบ่ได้ครับขอบคุณหลายๆครับผมมาอีกแล้ว มาอีกคือเก่าเหมือนเดิม ครับ เนาะ อันนี้ตอนนี้ครับทางพี่น้องเฮา ร่วม รับประทานอาหารร่วมกินข้าวกินน้ำ ครับกับทางเจ้าภาพในช่วงแรกครับเดี๋ยวขออนุญาตบาดคำบอกเรา90ไปถึงเทพาอารักษ์กับเทพเจ้าเราเทพาผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งผู้เพิ่นปกปักรักษา กับสถานที่ แห่งนี้จะเฮือนจะสร้างจะบ้านจะซองปูตายาบ้านก่อนกันแล้วกันเนาะครับเมื่อนี้ท่านผู้ลูกผู้หลานทีมงานโฆษกหน่อยบ่าวอุบล ครับได้รับเกียรติจากทางคุณแม่รง นะครับหรือว่ายายอุดเนาะครับผมคุณแม่รงบุรพา ครับผมด้วยคณะลูกหลานญาติพี่น้องครับได้เป็นเจ้าภาพทำบุญเมื่อนี้ เหตุบุญอุทิศส่วนกุศลไปถึงผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากมีศักดิ์เป็นสามีคือคุณพ่อชมคำศรีทา ครับผู้เพิ่นล้มเสียหายตายเสียจากไปแล้วดับขันหมากว่างไว้ถาดทั้งสี่เหลือก็ดีไว้ให้พี่และน้องพ่อได้สืบต่อมา นี่ละพี่น้องไปยังบอกว่าคุณบิดามารดานั้นอนันตังบ่อาจสั่งไม่เพสีหาลอยบ่มีได้กันอย่างถึง เมื่อนี้หากเป็นวันนักขัตฤกษ์ได้เป็นวันใหม่มหาคุณการทำบุญสร้างปนาอุทิศทานในวันนี้ มีพิธีการรวมในวงเครือญาติประกาศพี่และน้องให้เฮ็ดโฮดอกทัวกัน บางคนนั่นก็ได้ไปบอกเราเอาถึงเฮือนบางคนเล่นเช่นไปทำการส่งไปตามบ้าน บางคนว่างไปเว่าเรากันอย่างบ่หอดคนจอดรถไปหน้าบ้านบ่เห็นท่าดอกอยู่เฮือน บ่สิเวียนมาได้สิเล่นข้าวบ่ได้ข่าวฉะนั้นเมื่อนี้ผู้ลูกผู้หลานโคสมหน่อยบ่าวอุบล จังขอโอกาสบอกเรากับสิบทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพ่อทั้งแม่ ขอเอาเสียงเงี้ยวๆเก่าเพื่อเจ้าภาพไว้อภัยบางระวังหรือ ขอเชิญได้ทุกท่านที่มาห่วมดอกในงานนำการโต๊ะอาหารทั้งลูกหลานเปิดจัดไว้ กินกันไปคุยกันไปเดินๆจะได้มากกว่าหน้าเห็นกันนั่นแต่ละข้าว เมื่อนี้ท่านคุณแม่รงบุรพาพร้อมด้วยวงศาคณาญาติคนในรีบฟังทรงวิบากผลาผล ด้วยกุศลผลบุญทรงผู้ตายไปนั่นสาธุเด้อเทพบุตรอยู่สังหาเทวดาอยู่สังสี ธรณีนาคน้ำให้น้ำกำดอกเหลี่ยมงามสาธุเทพสถิตอยู่ชั้นวิมานของจักรวาล ภูมิสถานลำน้องไพร่ทั่วไปให้น้ำเอิญในเพิ่นได้ไปบอกเราก็สิบดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อชมคำศรีทา ตอนนี้อยู่ในแห่งหนตำบลใดสาใจโดยย่างวิถีให้เพิ่นกลับขึ้นบ้านเมื่อหลังตั้งแต่ก่อนในเด้อ บ้านโน่นฝากบ้านโน่นฝากเลยอยู่หย่อนหย่อนขอเสื่อมทองในตาวมา มารับพรศีลหาปาตังโคภาสังโฆสิเทศโปรดเมตตาบอกส่งเจ้าทางเก่าสู่สวรรค์ โดยมีผู้หาผู้สมหน่อยบ่าวอุบลเป็นผู้ครับเป็นตัวแทนเจ้าภาพเพื่อสิได้บอกเราก็สิทั้งปีทั้งน้องเป็นโฆษกอวยพร ครับก่อนเสด็จการเริ่มงานสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบูชาพระศรีรัตนตรัยครับย่อขึ้นใส่หัวและบูชาเทพเจ้าเหล่าเทพห้าโดยกล่าวคำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มวลนะโม ตัสสะ ภะคะวันโตอะระหะโต สัมมา สัม พุท ธัสสะ ละวาสิบนิ้วยกโลใส่เก่าประนมเกียรติโดยก่อน ข้า ขอ คุณพระนอพระธรรมกันนองลัง ยังกะไว้ตอน เป็นทำนองให้มันมวน บทสำนวนให้ต้องกินดอกซุ้มตอบ ว่าต้องแฟน ลายังหวยพร ให้คนฟังน้อยยิ้มแป้มดอกเป็นสงกันพอใจ คุณพระไตรทั้งสามเป็นลำแล ทั้งหัวสาย ลาคุณพระปาย ละคุณพระปายน้อดินน้ำกันลงไปท่าทั้งสิ้น พร้อมทั้งเมธรณี ลักษดินเป็นกวางดอกเทิงไก่ดอกเป็นไก่ ละพร้อมทั้งเทพผู้ทันไทยสถิตอยู่ดอกเมืองแพน มือสองแขนยอมา เป็นใส่หัวแล้วอ่อน เว้านาละขอเอาการผู้เจ้าธรรมขันธ์ดอก80,000โอ้ยอย่าได้บืนลงคอดอกให้อ่ออย่าลืมกู ลาใน มือนี้ขอให้มาใส่ ในมือนี้ขอให้มาใส่ จังสีแจ้งแสดงสินละคุณแผ่นดินนาคา นาคผู้เนาอยู่ในน้ำละคุณพระสยามความจอม พ ใดอันเลือเชิญมาเปิดฟังให้เขาแจ้ง กันดังดาวละพร้อมทั้งทุก ละพ่อเจ้าพร้อมบัมพมันดา ละคุณศรัทธาทำบุญมาร่วมกันในวันนี้ละผมเด้อสิขอ นอไข่สีแสดงก่อนบอนสิเก้า ละพอเออ พอ ละแม่ เมียขอให้รีบฟังเป้ามาฟังลาผู้มาฟัง ละก่อนสิแขไข่เอา บทสำนวน มนที่หนึ่งก่อนอื่นต้องระลึกถึง คุณครูบาพ่อแม่เขาเนื้อกเงาผู้เบิ่งสอนละท่านผู้ฟังอย่าใจอ่อน ละทานผู้ฟังอย่าใจอ่อนอย่ารีบโยนชวนกันหนี อีกว่าหลายนาที สวัสดีกะตรงโอ ละสิทธิ์มีผู้มีออกยกยอขันดอกไม้เต็ม สมมุติตัวผมเป็นนักแสดงสมราคา จังดอกเจ้าจังสิคน ลาในมือนี้ บ่มีแต่เสียงดอกล้วนล้วนนะพินปีหากมีสา เป็นจังไดลันเสียวสาราดอกซอยงามจนแล้วละมันเป็นธรรมดาเร็วเลี้ยวทำไปตามหน้าที่ พ่อแม่เอ้ยสันทาเพิ่นผู้ทำดีกำลังไหลกันลังเขา ยังเศร้ามาห่วงงาน ลับฝากเสียงบ้องไทยพูดออกจากหัวใจ ป้องเอาว่าเอาอัน ละขอบอกแด่แฟนผู้ฟัง ที่ใจฝันเย็บมันกะสันเพื่อดอกเอาบุญนะขอพระคุณ อีกครั้งนะที่มานั่งอยู่เต็มธรรมเบิ่งบ่ได้กะสวยงามสะอาดตาดอกนาง และเสียงคงเคยจำได้คงสิบอ ลืมไหล ยังไก่กำดอกคำลุนละผมโคโส บ่าวอุบล ยังเป็นห่วงนำเอาพอ มาก่อน ศรัทธาเจ้านาผู้แต่ง ทาง โอ้ นั่นแล้ว สาธุ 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 ขอบูชาเทพาอารักษ์ เทพเจ้าเหล่าเทพา เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีนาคน้ำให้น้ำกำดอกเหลี่ยมงาม ขอบูชาปู่ตายาบ้าน ปู่หลักบ้าน ปู่หลักเมืองครับ มเหสักหลักบ้านหลักเมือง ของพี่น้องชาวบ้านโนนฟากเลย ที่เพิ่นได้ปกปักรักษาพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุข สีบ้านซาหาบ้านลือ อยู่ด้วยความร่มเย็นสืบมาครับ ผู้ข้าขอโอกาสคารวะ และคารวะแด่เจ้าเฮือนเจ้าซานเจ้าบ้านเจ้าซองพระแม่ธรณี ผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ได้ ขอย่อขึ้นดอกใส่เสียง และขอคารวะแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อชม คำศรีทาเนาะครับ วันนี้จะไหนก็ตามแต่ทีมงานพ่อลูกหลานโฆษกน้อยบ่าวอุบล ก็เป็นตัวแทนเจ้าภาพเพื่อสิได้ฉลองศรัทธาเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ในงานอุทิศส่วนกุศล ให้ไปฮอดไปถึงดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อชม คำศรีทา ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ปราศจากภัยพานมารให้ ให้สำเร็จด้วยความมุ่งมาดปรารถนาของคุณแม่เจ้าภาพด้วยเทอญ สาธุ มีแต่สิ่งที่ดีที่งามบัดนี้